ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ จะมีการแจกเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบใหม่นะครับ เป็นเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 18 จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ มาดูเงื่อนไขกันครับสำหรับงวดที่ 18 นี้นะครับ จะให้พี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 กุมภาพันธ์ ปี 66 ที่ผ่านมานะครับโดยในเรื่องของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาต่อบาทต่อตันเนี่ยถ้าอิงจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 13,600 กว่าบาท จะได้ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นะครับ ประมาณ 355 บาทด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับเป็นข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะฮะแล้วก็ส่วนต่างที่จะได้รับนะครับ เป็นราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกัน ต่อด้วยข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาเกณฑ์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,900 กว่าบาทนะครับ ส่วนต่างจะได้ประมาณ 6 บาท 98 สตางค์ครับ ต่อด้วยข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ประมาณ 12,500 กว่าบาทครับ ส่วนต่างราคาเกณฑ์กลางนั้นจะสูงกว่าราคาประกันครับ นี่คือในเรทราคาที่จะได้รับในงวด 18 นี้นะครับ ก็จะเข้าภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ก็ขอยินดีกับพี่น้องเกษตรกรล่วงหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้หากจะมีการประกันรายได้ของพืชชนิดอื่นๆนะ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้เนาะ พี่น้องเกษตรกรก็สามารถติดตามได้ที่ช่องสตางค์มีเดีย กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ